สวัสดีค่ะ แอดวานมาแล้วค่ะ ก็ episode นี้นะคะมาต่อตอนที่ สามสิบสาม ของซีรีส์เรื่องมังกรผู้พิชิตหงส์คู่บัลลังก์นะคะ The Rebel Princess นะคะ แล้วก็แอดวานขอฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็สำหรับเอ่อเพื่อนๆนะคะ หรือว่าท่านที่สนใจที่ที่อยากจะดูซีรีส์นะคะ ว่าดูกันที่ไหน แล้วก็ที่ไหนมีซับไทยหรืออะไรบ้างนะคะ ก็ติดตามได้ในแฟนเพจนะคะ เข้าไปคุยกันได้ค่ะ เพราะว่าในแฟนเพจของเราเปิดมากเลยค่ะ คือ ท่านที่เขาทำซับนะคะ ทำบ้านซับไทย ถ้าเขามาโปรโมทหรืออะไรเนี่ย ก็แอดวานก็ให้ประชาสัมพันธ์ให้ไปเลยนะคะ เพราะว่า แฟนเพจของแอดวานเป็นแฟนเพจที่เราดูซีรีส์กันนะคะ ดูเป็น เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็มาเมาท์มอยกันอารมณ์เพื่อนฝูงค่ะ ไม่อยากดูคนเดียวนะคะ ดูคนเดียวเหงา ค่ะ ใจความสำคัญของตอนที่ สามสิบสอง นะคะ ก็คือก็เริ่มต้นกันมานะคะ เอามาละ มาละ พวกนักฆ่าค่ะ ที่บุกเข้ามายังห้องของหวังหลินค่ะ ตอนนั้นนะคะ ที่ภาพตัดไปอ่ะ มาต่อในตอนที่ สามสิบสาม เลยนะคะ ก็ทำอะไรหวังหลินไม่ได้ค่ะ พวกนักฆ่าพวกนั้นนะคะ เพราะว่าหวังหลินเองอ่ะ ก็คิดไว้แล้วค่ะ ว่าไทเฮาอ่ะ จะต้องส่งคนมาตามฆ่าเขาแน่นอน เขาจึงได้เตรียมองครักษ์นะคะ มาไว้ปกป้องตัวเองเรียบร้อยแล้ว คือเตรียมการไว้นานแล้วนั่นเอง ดังนั้นนักฆ่าที่ไทเฮาส่งมาทำงานนะคะ ก็จึงทำงานไม่สำเร็จค่ะ เมื่อข่าวที่นักฆ่าทำงานล้มเหลว แพร่มาถึงวังหลวงเนี่ย กลับปรากฏว่าไม่ได้มีแต่ไทเฮาเท่านั้นนะคะ ที่ต้องการจะฆ่าหวังหลิน แต่มีเซี่ยว่านหรูด้วย ทำให้นักฆ่าของแต่ละฝ่ายค่ะ คือฝ่ายของไทเฮากับฝ่ายของเซี่ยว่านหรูเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าอีกฝ่ายน่ะมาปกป้องนะคะ มาคุ้มครองหวังหลินก็เลยสู้กันเองค่ะ สู้กันเองแล้วก็ฆ่ากันเองตายนะคะ แต่ในเรื่องเนี่ยหากเราคนดูเนี่ยเราดูเราก็จะพบว่าทั้งไทเฮาแล้วก็เซี่ยว่านหรูเนี่ยต่างก็ไม่ละความพยายามนะคะ ก็ยังคงส่งนักฆ่าไปอีก แล้วก็ต้องการที่จะให้หวังหลินตายให้ได้ค่ะ ภายในหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าคราวนี้เป็นคำสั่งว่าภายในหนึ่งเดือนต้องให้ตายให้ได้ หลังจากหวังหลินหลังทางด้านของหวังหลินค่ะ เขาก็รู้ตัวค่ะว่าหากเขายังไม่ตายเนี่ย พวกไทเฮาก็คงไม่ยอมลามือนะคะ ดังนั้นหวังหลินก็จึงโยนตราหยกประจำตัวของตัวเองอ่ะ ไปที่ศพของนักฆ่าคนหนึ่ง แล้วก็จุดไฟเผาทั้งหมู่บ้านไปเลยค่ะ นี้ทางด้านพวกทหารพวกแม่ทัพที่พาทหารมาตรวจตาที่เกิดเหตุนะคะ ก็ถึงกับต้องแบบปวดหัวเลยทีเดียว เพราะว่ามันดูไม่ออกไงคะว่าไอ้ที่มันเป็นเถ้าถ่านเหลือแต่กระดูกไปเนี่ยมันเป็นใครกันแน่นะคะ เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถจะจะบอกได้ว่า ไอ้เถ้าถ่านพวกนี้เป็นศพของใครค่ะ ดังนั้นทหารนะคะก็จึงเอาไอ้หยกประจำตัวของหวังหลินเนี่ยแหละมาเป็นเครื่องยืนยันตัวตนของศพนะคะ พอตอนนี้หมู่บ้านก็ถูกเผาไหม้วอดวายไปหมดแล้ว แล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ตายกันเรียบหมดแล้วนะคะ จากนั้นภาพตัดมาที่หวังฉวนนางเอกของเราค่ะ ที่ตอนนี้มาพักอยู่ที่วัดฉืออันเป็นเวลาสามเดือนแล้วนะคะ อี้สิวอ่ะ คนใช้คนสนิทนะคะ ก็รู้สึกว่าเนี่ยอยู่ที่วัดเนี่ยไม่สะดวกเหมือนอยู่ที่จวนเลย กลับบ้านกันเถอะ อี้สิวก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้หวังฉวนนะคะ กลับไปยังจวนของอ๋องอี้จาง คือจวนของอ๋องอี้จางก็คือเสี่ยวฉีนะคะ พระเอกของเรานั่นเอง ทันใดนั้นค่ะ ซูจินเอ๋อนะคะ วันนี้ก็คนรับใช้คนสนิท แต่ตอนนี้คิดไม่ซื่อแล้วนะคะ ซูจินเอ๋อ เพื่อผู้นะคะ หนูทรยศ เจ้านายผู้แสนดีนะคะ ซูจินเอ๋อ ก็เข้ามารายงานหวังฉวนว่าเนี่ยตอนนี้ซ่งไหวเอินน่ะ แม่ทัพซ่งเดินทางผ่านมายังวัดฉืออัน แล้วก็จะแวะมามอบของให้หวังฉวน หวังฉวนก็เลยถามซูจินเอ๋อว่าแล้วซ่งไหวเอินกำลังเดินทางไปไหนซูจินเอ๋อก็บอกว่าเขากำลังพาองค์ชายสามสิทานไปยังสุสานหลวง หลังจากที่หวังฉวนรู้นะคะ ก็บอกให้อี้ซิวอ่ะไปตามแม่ทัพซ่งไหวเอินมา นี้ซูจินเอ๋อก็ขอตามอี้ซิวไปด้วยค่ะ ก็แต่งตัวจัดจัดใหญ่เลยนะคะ จัดกระโปรงแต่งตัวใหญ่เลย เพราะว่าซูจินเอ๋อคิดว่าองค์ชายสามสิทานนะคงจะเข้ามาในวัดฉืออันด้วยค่ะ แต่ปรากฏว่ามีแต่แม่ทัพซ่งไหวเอินเท่านั้นนะคะ ที่เข้ามาทำให้ซูจินเอ๋อผิดหวังค่ะ ส่วนอี้สิวนะคะ ก็ทำหน้าอายค่ะ เพราะว่าตัวเองแอบหลงรักแม่ทัพซ่งไหวเอินมากอยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็แอบมองแล้วก็อายไปเองนะคะ ตามประสาเด็กสาวนะคะ นี่ซ่งไหวเอินค่ะ ก็พบกับหวังฉวนนะคะ ก็มอบของให้หวังฉวน แล้วก็บอกหวังฉวนว่าตอนนี้ท่านดูแข็งแรงแล้วก็สบายใจขึ้นมากๆแล้ว นี่ซ่งไหวเอินก็พยายามเกลี้ยกล่อมค่ะ โน้มน้าวให้หวังฉวนนะคะ กับกับจวนนะคะ บอกว่าตอนนี้เสี่ยวฉีอ่ะคิดถึงหวังฉวนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เสี่ยวฉีเองตอนนี้ทำงานหนักมาก ต้องการกำลังใจจากหวังฉวนนะคะ อยากให้หวังฉวนดูแล พอนางเอกของเราได้ยินค่ะ ก็หวั่นไหวนะคะ แล้วก็คงแบบคิดได้ว่าโอ้โอ้ใช่ใช่มีสามีอยู่นี่หว่า <laughs> ก็คงจะนึกออกประมาณนี้นะคะ โอ้โห ห่างมาสามเดือนเลย นี่หลังจากที่ซ่งไหวเอินไปแล้วนะคะ หวังฉวนก็จึงบอกกับป้าชวีคนสนิทว่าเนี่ย งั้นเตรียมตัวกลับจวนกันเถอะนะคะ นี่คณะของหวังฉวนนางเอกของเราค่ะ เดินทางกลับมาถึงจวนนะคะ ตอนกลางคืนแล้วค่ะ ก็พบว่าตำหนักของอ๋องอี้จางนะคะ ตำหนักของเสี่ยวฉีเนี่ย ตอนนี้ประดับประดาไปด้วยโคมสีแดงค่ะ แล้วก็เครื่องหมายของงานมงคลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแขกผู้ทรงเกียรติที่เสี่ยวฉีส่งเทียบเชิญไปเชิญให้มาในงานนี้ด้วยค่ะ และในบัตรเชิญก็เขียนว่าเชิญมาร่วมงานแต่งงานนะคะ นี้หวังฉวนและคณะค่ะ ต่างก็คิดว่า เอ๊ะ หรือเสี่ยวฉีจะจะแต่งเมียน้อยหรือว่าจะแต่งสนมเข้าบ้านนะคะ คือหวังฉวนก็รีบเดินเข้าจวนเลยค่ะ ด้วยความโกรธนะคะ แล้วก็สับสนว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ นี่เมื่อนางเข้ามาถึงจวนเนี่ย นางก็เห็นเสี่ยวฉีแต่งตัวเต็มยศเลยค่ะ ก็หันมามองหวังฉวนนะคะ แล้วก็ยังหันหน้ากลับไปนะคะ กวน <laughs> กวน นี้หวังหวังฉวนนางเอกของเราก็เลยรีบเดินเข้าไปหาเสี่ยวฉีค่ะ เข้าไปหาสามีโดยที่ไม่พูดไม่ไม่จาอะไรเลยนะคะ เดินตรงเข้าไปหาเลย พอไปถึงค่ะ ก็ยังไม่ทันพูดอะไรนะ เสี่ยวฉีก็จับมือหวังฉวนค่ะ แล้วก็บีบเบาๆนะคะ แบบแบบขอให้เจ้าเชื่อใจข้านะคะ คือสายตาเฮียโจบอกแอดมาแบบนั้นนะคะ <laughs> แต่เขาบอกนางเอกนะ ในเรื่องอ่ะ ก็คือเดี๋ยวเชื่อเชื่อใจข้านะคะ นี้เสี่ยวฉีก็จับมือหวังฉวนค่ะ นางเอกของเรานะคะ แล้วก็พาเดินขึ้นไปยังด้านหน้าของฝูงชนในงานนะคะ จากนั้นเนี่ยเสี่ยวฉีก็ประกาศขึ้นว่า ในขณะที่เขาแต่งงานกับหวังฉวนในตอนนั้นนะคะ เขาต้องรีบเดินทางไปงานด่วนที่ชายแดนนั่นเป็นสิ่งที่เขาทำผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา แต่หวังฉวนก็ได้คอยช่วยชีวิตเขาไว้หลายครั้งแล้ว ในคืนนี้ข้าไม่ได้บอกนาง ข้าไม่ได้ขออนุญาตหวังฉวน แต่ข้าอยากจัดงานเลี้ยงแต่งงานอีกครั้งหนึ่ง เสี่ยวฉีนะคะ สั่งให้คนรับใช้ค่ะ ช่วยหวังฉวนแต่งตัวนะคะ คือใส่ชุดเจ้าสาวอีกครั้ง แล้วก็สวมมงกุฎโฟนิกบนศีรษะของหวังฉวนค่ะ นี้เสี่ยวฉีก็ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าหวังฉวนจะเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในชีวิตของเขานะคะ โอ้โห โอ้ยหวานมากค่ะ หวานมาก นี้ ภาพค่ะ ก็ตัดไปที่ไทเฮานะคะ อยู่หลายมากค่ะไทเฮา พอได้ยินเรื่องที่เสี่ยวฉีจะไม่รับสนมนะคะ ก็ทำหน้าแบบอุ๊ยไม่ค่อยเชื่อนะคะ เพราะในสายตาของนางอ่ะ การแต่งงานของสองคนนี้คือการแต่งงานของพระเอกกับนางเอกของเราเนี่ย เป็นแค่เรื่องผลประโยชน์เท่านั้น ตอนนี้เสี่ยวฉีมีอำนาจในมืออย่างล้นเหลือ คนใหญ่คนโตหลายตระกูลเลยนะคะ ต่างก็อยากให้ลูกสาวมาเป็นสนมของเสี่ยวฉีค่ะ ไทเฮาก็มองว่าเนี่ย ตอนเนี้ยกองทัพของพวกเกาหลีทางเหนือเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ เนี่ยเป็นโอกาสอันดีที่จะส่งเสี่ยวฉีออกไปขัดขวางพวกนี้ก็คือจะจะไปแยกเขาอีกแล้วนะคะ ไทเฮาโอ้โห วันๆคิดแต่แผนร้ายค่ะ จากนั้นภาพค่ะตัดมาที่หวังฉวนนะคะ อยู่กับเสี่ยวฉีค่ะ ก็สวีทหวานแหววนะคะ นางสงสัยว่าเนี่ยในตอนแรกนางคิดว่าการแต่งงานของนางกับเสี่ยวฉีอ่ะเป็นแค่ข้อตกลงเท่านั้นก็คืออำนาจกับอำนาจ แต่ตอนนี้ตระกูลหวังของนางอ่ะไม่มีอำนาจแล้ว นางกลายเป็นลูกสาวของนักโทษแผ่นดิน ขุนนางทรยศ ตระกูลหวังต้องพึ่งเสี่ยวฉี เสี่ยวฉีก็บอกหวังฉวนว่าข้ารักเจ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเป็นองค์หญิงซางหยางข้ารักเจ้าหวังฉวนเสี่ยวฉีก็กอดให้กำลังใจภรรยานะคะให้กำลังใจหวังฉวนแล้วก็หวังฉวนก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะโอ้โหเป็นที่พึ่งที่ดีเลยนะคะประทับใจ เออเฮียโจนะคะเขาชื่อ <laughs> โจอี้เหวยนะคะแสดงดีมากเลยค่ะเสี่ยวฉีในบทเสี่ยวฉี ต่อมานะคะ ทางด้านไทเฮาค่ะส่งคนไปที่ตระกูลหวังที่หลางยานะคะคือที่บ้านนอกแต่ไปที่ตระกูลหวังนะคะเพื่อหาหญิงสาวตระกูลหวังที่มีลักษณะคล้ายกับหวังเฉวียนมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคือให้มีความคล้ายมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเพื่อจะมาให้เป็นสนมนะคะ สนมของฮ่องเต้นะนี้ในเช้าวันถัดมาค่ะเหล่าบรรดาขุนนางค่ะต่างก็มาลงชื่อเพื่อขอให้ฮ่องเต้มีมีมีผู้สืบสกุลได้ก็คือรับชายาใหม่ได้นะคะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะคนของเซี่ยว่านหรูนะคะเซี่ยโสดเจิ้นน่ะก็แย้งว่าเนี่ยงานพิธีศพของอดีตฮ่องเต้ยังไม่ครบหนึ่งร้อยวันเลยไม่ควรจะมีงานรื่นเริงนะนี้ทางด้านอำมาตย์กู้นะคะ กู้หมินเหวินก็เถียงว่าสิ่งที่อดีตฮ่องเต้ปรารถนาที่สุดคือการให้มีทายาทตระกูลหม่าสืบต่อบัลลังก์ไปนานเท่านานดังนั้นการมีผู้สืบสกุลก็ถือว่าเป็นความกตัญญูที่ควรแสดงแก่อดีตฮ่องเต้นี้เหล่าบรรดาขุนนางเขาก็เห็นด้วยค่ะฮ่องเต้ก็เลยหันไปถามเสี่ยวฉีว่าแล้วท่านคิดอย่างไร เสี่ยวฉีก็ตอบว่าเนี่ยเป็นเรื่องในครอบครัวของฮ่องเต้ข้าไม่สะดวกที่จะเข้าไปยุ่งทันใดนั้นนะคะทหารก็เข้ามารายงานว่าเนี่ยทางแคว้นหูหลานเนี่ยส่งทูตมาเจริญสัมพันธไมตรี เพื่ออวยพรฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ฮ่องเต้จือหลงรู้สึกประหลาดใจนะคะก็รีบให้คนน่ะไปเอาไหนเอาสารมาอ่านสิจือหลงก็ดีใจค่ะที่ที่แคว้นหูหลานมาเจริญสัมพันธไมตรีกับต้าเฉิงนะคะก็ตอนนี้ดีใจมากแล้วก็คิดว่าเนี่ยหูหลานน่ะเป็นพวกถ้ามีเขาเป็นพวกนะคะก็ไม่ต้องกลัวเสี่ยวฉีมากนักเพราะว่าเสี่ยวฉีคงต้องกลัวพวกหูหลานบ้างล่ะนะคะก็ <laughs> อย่าคิดมากนะคะคือฮ่องเต้จือหลงของเราไม่ฉลาดเท่าไหร่นะคะก็เสมอต้นเสมอปลายค่ะคิดได้เท่านี้ประมาณนี้ ต่อมาค่ะเมื่อเสี่ยวฉีค่ะเดินทางกลับมาถึงจวนนะคะก็เล่าให้หวังฉวนฟังว่าตอนนี้ท่านป้าของหวังฉวนนะคะก็พาลูกพี่ลูกน้องของหวังฉวนน่ะเข้ามาในวังหลวงนะคะเพื่อที่จะมาเป็นชายาอีกคนหนึ่งของของฮ่องเต้จือหลงนี้หวังฉวนก็ดีใจที่รู้ข่าวเพราะนางก็ไม่ได้พบกับลูกพี่ลูกน้องอ่ะมานานมากแล้วนะคะเสี่ยวฉีจึงบอกว่างั้นเขาจะพาหวังฉวนเข้าไปในวังหลังจากทานอาหารเช้ากันแล้วก็คือเสี่ยวฉีบอกเดี๋ยวจะพาไปเองนะคะพาภรรยาไปด้วย นี้ ภาพตัดมาในวังหลวงค่ะ คนที่ไทเฮานะคะ ก็ที่ส่งให้ไปคอยสอดแนมในท้องพระโรงอะค่ะ ก็รีบมารายงานความเป็นมาเป็นไปต่างๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในท้องพระโรงนะคะ ให้กับไทเฮาได้รู้ โดยเฉพาะความเห็นของเหล่าขุนนางต่อการรับชายาเพิ่มของฮ่องเต้จือหลง เมื่อไทเฮารู้ว่าจือหลงอ่ะ คือยังมีอารมณ์ที่ไม่คงที่ไม่แน่นอนว่าต้องการจะมีหรือว่าไม่ต้องการจะมีนะคะ ก็เลยสั่งให้คนไปตามฮ่องเต้มาเข้าเฝ้าไทเฮาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ทีนี้ทางด้านเซี่ยว่านหรูนะคะ คนที่เป็นฮองเฮาอยู่ตอนนี้ก็พอรู้ข่าวว่าจือหลงจะรับชายาเพิ่มอ่ะก็คือโอ้โห โกรธค่ะ โมโหมากเลยนะคะ ก็คนสนิทของเซี่ยว่านหรูก็เตือนเซี่ยว่านหรูว่าก็คืออย่าอาละวาด เพราะว่าตามธรรมเนียมแล้วอ่ะ ตามธรรมเนียมปฏิบัติตามกฎมนเทียนบานนะคะ ฮ่องเต้สามารถมีชายาได้สามคน แล้วก็มีสนมได้สี่คนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มีบัญญัติไว้ในกฎมนเทียนบาน โอ้โห ก็ยังสนุกอยู่นะคะ อยากเล่าต่อเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เขียนสคริปต์นะคะ ก็ถ้าเดี๋ยวเล่าแบบไม่มีสคริปต์อ่ะ แอดจะเล่าแบบวนๆค่ะ เดี๋ยวมันไม่จบนะคะ เดี๋ยวรอไว้ตอนที่ สามสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ